สาม ข้อดีเมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาแนะนำสามนะคะ ข้อดีเมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะคะ เป็นการแชร์จากประสบการณ์ตรงเนาะ ตอนนี้อุ้มก็ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าซับแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแนะนำนะคะ บอกข้อดีสำหรับ ใครที่ยังไม่ถึง หนึ่งพัน ซับนะคะ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆนะคะ เพราะว่ามีข้อดีอีกเยอะเลยค่ะ ข้อดีที่หนึ่งนะคะ มาเริ่มมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อดีที่หนึ่งนะคะ เราจะได้แถบนี้ค่ะ ด้านบนนี้นะคะ เป็นแถบชุมชนนะคะ แถบชุมชนนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็คือเราสามารถโพสต์นะคะ ภาพนะคะ หรือว่า คลิป วิดีโอนะคะ ของเราเพื่อโปรโมทช่องของเราได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นการแบบว่าเอาไว้โปรโมทช่องของเรานะคะ เป็นการโพสต์นะ สามารถโพสต์ได้ทั้งภาพนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นแบบ แบบสอบถามนะคะ ได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้อันที่สองนะคะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เราสามารถ stream นะคะ หรือว่าถ่ายทอดสด YouTube ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ เพราะปกติถ้าเราไม่ถึง หนึ่งพัน ซับ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าเราจะ stream ผ่านมือถือเนาะ แต่นี้ถ้าเรามียอดคนติดตาม หนึ่งพัน ซับ แล้วเราไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนะคะ เราสามารถ stream ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยโดยไปที่ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์บวกด้านบนนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าสดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ ก็ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าสามารถ stream ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มนะคะ เข้าไปนะคะ ถึงจะสามารถ stream ได้นะคะ ซึ่งอันนี้อุ้มก็ทำคลิปสอนไว้นะคะ ถ้าเป็น Android นะคะ ก็จะใช้แอปพลิเคชัน Camera File Lite นะคะสำหรับการ stream นะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งของ iOS นะคะ ก็จะใช้แอปพลิเคชัน Live Now นะคะ ยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่อุ้มทำการสอนไว้ได้เลยนะคะ อ่ะลืมบอกไปนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ที่เราไปตรง สัญลักษณ์กล้องตรงนี้เนาะ นี่นะคะ ด้านบนตรงนี้เนาะ มันก็จะมีคำว่าโพสต์ได้ด้วยนะคะ อันเนี้ยก็คือถ้าเราโพสต์ตรงเนี้ยมันก็จะไปขึ้นตรงแท็บชุมชนที่ก่อนหน้านี้อุ้มเปิดให้ดูมาเนาะ เนี่ยค่ะ โพสต์ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ถ้าเรามียอดซับติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะคะ แตะเข้าไปที่โพสต์ดูก็ได้ค่ะนะคะ สามารถโพสต์รูปนะคะ หรือว่า แสดงตั้งแบบสอบถามก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีข้อดีก็คืออันนี้เพิ่งอุ้มเพิ่งเห็นเพิ่มเข้ามานะ ก็คือเราสามารถตั้งเวลาโพสต์ได้นะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะคะ และข้อดีข้อที่สามนะคะ เมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนก็คือ จะช่วยทำให้ช่องของเรานะคะ มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ สาเหตุก็อาจจะเนื่องมาจากเราผลิตคอนเทนต์อัปเดตลงช่องเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มียอดผู้ติดตามเนี่ยทำให้ช่องของเราดูมีความน่าเชื่อถือด้วยเนาะ ประกอบกับเราผลิตคอนเทนต์ดีๆลงช่องเพื่อให้ผู้ชมนะคะ คอยติดตามรับชมนะช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีทั้งสามข้อนะคะ สรุปก็คือข้อที่หนึ่งก็คือมีแถบชุมชนนะคะ มีแถบชุมชนขึ้น ให้เราสามารถโพสต์ภาพหรือว่าโปรโมทคลิปที่จะโพสต์คลิปต่อไปนะคะ อันที่สอง <laughs> ข้อดีข้อที่สอง สามารถนะคะสตรีม YouTube ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยโดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มนะคะ ข้อดีข้อที่สามก็คือมีผู้ติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของเราเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอเอาใจช่วยนะคะ เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ที่ยังไม่ถึงพันซับนะคะ ก็ขอให้ถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดซับอุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ